ส่อเค้าความจริงปรากฏ ย้อนคำทำนายหลวงปู่สวง เหตุการณ์ภัยพิบัติ พญานาคบันดาลน้ำท่วม คนดีมีศีลจะรอด คนชั่วจะจมน้ำตายหมด จากที่เกิดน้ำท่วมหนักที่แพร่กระจายอยู่หลายพื้นที่ ทำให้มีชาวบ้านเดือดร้อนหนัก เร่งหนีอพยพกันอย่างเร่งด่วน และยังไม่มีท่าทีว่าน้ำจะลดลง ทำให้นึกย้อนไปถึงคำทำนายของหลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ที่เป็นอีกผู้หนึ่งที่กล่าวถึงเรื่องภัยพิบัติ ท่านได้กล่าวไว้ว่า คนเก่งอยู่ในเมืองไทย อยู่ที่ไหนก็ตามแต่ มุมไหนก็ตามแต่ ไม่ต้องสู้กัน ไม่มีประโยชน์ เพราะจะเกิดภัยพิบัติ คนชั่วจะตายหมด ส่วนคนที่รอด คือคนดีมีศีลธรรม หลวงปู่สวง ท่านได้กล่าวเอาไว้ เหมือนจะเป็นการเตือนสติผู้คน ให้รีบตั้งตัวอยู่ในคุณงามความดี ครั้งที่สอง หลวงปู่สวง มาบอกกับหลวงปู่ละไม เป็นภาษาเขมร ว่าพวกที่ทำลายศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ออกไปก่อน นางนาคเป่าน้ำ น้ำทะเลเต็มไปหมด คำว่าให้ออกไปก่อน คือตายไปก่อนนั่นเอง ดังนั้น พวกจ้องทำลายสถาบันกษัตริย์ ทำลายบ้านเมือง โกงกินบ้านเมือง พวกบ่อน้ำลายเหล่านี้จะไม่เหลือตายหมด พวกทำไม่ดีตายหมด หลวงปู่สวงท่านกล่าวไว้อย่างนั้น หลวงปู่สวงท่านว่า เทวดาตัดสินเอง เจ้ากรรมนายเวรตัดสินเอง ที่หลวงปู่สวงกล่าวมานี้ มีความหมายในตัวชัดเจนที่สุด ปี 2555 จะเกิดภัยพิบัติแน่นอน เป็นภัยพิบัติทางน้ำ น้ำจะท่วมวอดวายไปหมด คนจะตายเพราะโดนน้ำท่วม หลวงปู่สวงพูดไว้ตั้งแต่ปี 2543 มาแล้ว ท่านให้ทุกคนสังเกตดูเอาเอง หลวงปู่สวง ท่านรู้ว่าพญานาคเป่าน้ำ บันดาลน้ำมาตั้งแต่ปี 2547 ถึง 2550 หลวงปู่สวงไม่ได้กล่าวถึงสึนามิ แต่ท่านหมายเอาว่าเป็นน้ำท่วมใหญ่แบบน้ำท่วมโลก น้ำที่มาจากมหาสมุทร มาจากทะเล น้ำที่จะตกลงมาเป็นฝน ท่านหมายความว่าอย่างนั้น หลวงปู่สวงเล่าให้ฟังว่า นางนาคบันดาลน้ำจากใต้ทะเลขึ้นไปบนท้องฟ้า พอ3 วัน 3 คืน น้ำเหล่านั้นก็กลายเป็นลูกเห็บ พญานาคบันดาลให้ลูกเห็บตกลงมา ลูกหนึ่งบ้าง สองลูกบ้าง ลูกเห็บนี้มีพิษ ถ้าตกถูกใครก็จะตายไม่รอด พญานาคบันดาลลูกเห็บตกลงมาใส่คน ผู้คนจะตายระเนระนาด หลวงปู่สวงไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ท่านจึงเตือนเอาไว้ล่วงหน้านานนับ10 ปี ท่านไม่อยากให้คนตายมากมายขนาดนั้น ท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหมดแล้ว จะมีแต่คนดีเท่านั้นที่รอด คนดีไม่ตาย หลวงปู่สวงท่านว่าเช่นนั้น ถ้าคนไหนถือศีลห้าได้ครบ คนนั้นจะไม่โดนลูกเห็บ ต่อให้อยู่กลางถนนด้วยกันกับคนที่ไม่ดี คนที่ไม่ดีจะโดน คนดีจะไม่โดน เพราะพญานาคเขามองอยู่ เขาบันดาลใส่คนไม่มีศีลเท่านั้น คนดีจะไม่ถูกลูกเห็บเลย คนที่กบฏพระเจ้าอยู่หัว คนที่กบฏแผ่นดิน พวกนี้ตายแน่ ใครที่จะยึดแผ่นดินไทยเป็นของของตน พวกนี้ตายหมด อายุจะสั้น จากการสรุปคำกล่าวของหลวงปู่สวงท่านนั้น มีลักษณะเด่นที่ว่า 1. พญานาคเป่าน้ำทะเลท่วมโลก ในปี 2555 นับเป็นเหตุการณ์หลัก แสดงให้เห็นว่า ภายในปี 2555 มีเกณฑ์น้ำทะเลท่วมใหญ่ 2. ปี 2555 พญานาคเอาน้ำขึ้นฟ้า แล้วตกลงมากลายเป็นลูกเห็บ ลูกเห็บนี้เป็นพิษ ใครโดนตกใส่จะถึงตาย อันหนึ่งลูกเห็บนี้ตกโดนคนไม่ดี ส่วนคนดีจะไม่โดน 3. ผู้ที่จะตายในยุคนี้ คือคนกบฏพระเจ้าอยู่หัว นี่แหละจะตาย คนไม่ดีจะตาย ไม่มีความจำเป็นต้องต่อสู้กัน เพราะเวรกรรม เทวดาฟ้าดินจะตัดสินให้เอง ท่านผู้ฟังลองพิจารณา แล้วก็คิดตามนะครับ ว่าเหตุการณ์เหล่านี้หมายถึงอะไร และภัยพิบัติจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ที่น่าสนใจก็คือ ภัยพิบัติในปี 2555 ไปถึง 2560 นั้น ครูบาอาจารย์หลายท่านจะกล่าวตรงกันว่า ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นจากน้ำเป็นหลัก อย่างไรก็ตามคำทำนายของหลวงปู่สวงนั้นกำลังเป็นที่แพร่หลาย ต่างฝ่ายต่างพิจารณาว่ามันเริ่มจะเห็นเค้าลางว่าจะเป็นจริงกันบ้างแล้ว และต่อไป มันจะร้ายแรงกว่านี้แค่ไหน เหตุเพราะคนชั่วเต็มบ้านเต็มเมือง เทวดาฟ้าดินจึงจะลงโทษ เอาน้ำล้างแผ่นดิน คนจะตายมากกว่าครึ่ง คนจะรอดได้ ต้องมีทาน ศีล ภาวนาเท่านั้น ที่สำคัญต้องไม่คิดร้ายต่อสถาบันกษัตริย์ แม่นจนขนลุก ย้อนคำทำนายหลวงปู่สังวาล เตือนภัยพิบัติ ตามคำทำนายบอกไว้ว่า คลื่นยักษ์จะมาถึงชลบุรีบ้านเรา ชลบุรีน้ำท่วมภูเขา ท่วมถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม ชลบุรี วัดทุ่งนี้ เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลย และน้ำก็ไปสุดที่นครสวรรค์ เราบวชมานาน เชื่อเราสิ นี่เป็นคำพูดของหลวงปู่สังวาล ที่ได้เคยเตือนภัยพิบัติเอาไว้ แล้วเราก็เกิดในสงครามพระ สงครามพาลุกเป็นไฟ ทุกหย่อมหญ้า เชื่อไหมว่าสงครามพระจะเกิด เราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนบ้านเรา สนอง ต้องเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดี เตรียมรถไว้ให้ดีอย่าได้ขาด อย่าใช้รถเก่านะ น้ำจะท่วมกรุงเทพ นี่แหละ ฝนจะตก7 วัน 7 คืนติดต่อกัน ฟ้าจะมืดมน แทบจะไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวันเลย แล้วไฟก็ดับหมด พอถึงวันนั้น เงินจะไม่มีค่า ไม่มีความหมายใดๆ ท่านบอกเรา หลวงพ่อสนอง บอกเราอีกครั้งหนึ่งที่วัดว่า ฝนตก7 วัน 7 คืน น้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปอยู่ที่นู่นเลย สระบุรีเขาใหญ่ แล้วเราจะรอด ให้บอกคนอื่นด้วยล่ะ ช่วงก่อนหน้านั้น หลวงปู่ก็ได้ทำนายเอาไว้ว่า 1. น้ำท่วมภาคใต้ เกิดแล้ว คือสึนามินั่นเอง ทำนายไว้ตรง เกิดขึ้นแล้ว ย้อนไปเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม ปี 2547 เป็นวันที่อากาศแจ่มใสตลอด ชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย ทะเลเงียบสงบ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาพักผ่อนที่ชายหาดที่สวยงาม ริมฝั่งทะเลอันดามันของไทย ไม่ว่าจะเป็นที่หาดในจังหวัดภูเก็ต เกาะพีพี และอ่าวนาง ทะเลน้ำใสแห่งจังหวัดกระบี่ เขาหลักแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไปยังเกาะต่างๆ ที่สวยงามอีกจำนวนมาก เช้าวันนั้น สถานีโทรทัศน์ทุกช่อง จะมีการรายงานข่าวถึงการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลเหนือเกาะสุมาตรา มีความรุนแรงมากถึง 8.9 ริกเตอร์ เมื่อเวลา 8 นาฬิกา ซึ่งแรงสะเทือนสามารถรับรู้ได้ถึงจังหวัดภูเก็ต และในอีกหลายจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย แต่ก็ไม่มีใครนึกถึงว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือสึนามิ คงเป็นเพราะมันไม่เคยมีการบันทึก ในประวัติศาสตร์โลกมาก่อนว่า เคยเกิดในคาบมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งที่ผ่านมา เท่าที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ ส่วนใหญ่ มักจะเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิก 2. ศึกพระสงฆ์ทะเลาะกัน วุ่นวาย เกิดแล้วในปัจจุบัน ทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว 3. น้ำท่วมกรุงเทพ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขา ท่วมตึก4 ชั้น คนจะจากไปมากมาย อันนี้รอการพิสูจน์ ท่านบอกเราหลวงพ่อสนอง บอกที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตก7 วัน 7 คืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปนู่นเลย สระบุรีเขาใหญ่ จะรอด เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่ เรานั่งพื้น น้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดที่นครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระจะไฟลุก ทุกหย่อมหญ้าเลยนะ สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่า มันเป็นกรรมของคนไทย สมัยที่หลวงพ่อสนองกตาปุญโญ ท่านยังอยู่ ก็ย้ำคำของหลวงปู่สังวานไว้ดังนี้ว่า เหลืออีก2 อย่างที่ยังไม่มีจริง ยังไม่ถึง คือศึกพระ กับน้ำท่วมกรุงเทพ แต่ตอนนี้ ศึกพระเกิดขึ้นไปแล้ว คนจะจากไปเยอะ คราวนี้เสียหายหนักมาก ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือน บอกให้ระวังตัว ให้ดูฝนตก7 วัน 7 คืน ฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุอย่างแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวานพูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าพวกเราก็ไปแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึง ก็จะเห็นภัย3 อย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกไปกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ไปไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมกรุงเทพนี่ ท่วมหนักมาก ท่วมตึก4 ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตก7 วัน 7 คืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟจะดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอน7 วัน 7 คืน คำเตือนภัยที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ส่อความจริงเข้ามาทุกที จากคำทำนายของหลวงปู่สังวาล ที่ท่านได้เคยทำนายเอาไว้ ท่านสนทนาธรรมกับหลวงพ่อสนองกตาปุญโญไว้ว่า ถ้าเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเรา ซึ่งเป็นคำทำนาย ที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น และคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น หรือเกิดเหตุการณ์ตามที่ท่านทำนายเอาไว้ ซึ่งหลวงปู่สังวาล ท่านได้ทำนายไว้ว่า สัญญาณเตือนภัย ก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมา เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด จากนั้น จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนหายไปเป็นเบื่อ ที่ภาคใต้ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ เพราะจากนั้นไม่นาน จะมีคลื่นยักษ์ซัดมา จากฝั่งตะวันออก มาทีเดียว น้ำจะท่วมเสาไฟฟ้า เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้
คำทำนาย3บทสุดท้ายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พ.ศ. 2518 จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาว ควงคทามุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวัง สายน้ำหลั่งกรากเชี่ยวหวาดเสียวใจ ศรีวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝนครามครั่นครื้นจะยืนได้ จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบคราบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ สามบทสุดท้ายของคำทำนายรัชกาลที่ 9 ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปี 2518 อาจจะเป็นเพราะว่า คนไทยส่วนใหญ่บ้าไสยศาสตร์และโหราศาสตร์ จึงมีผู้อ่านที่ติดตามและโต้ตอบบทความฉบับที่แล้วมากที่สุด แต่คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งมีต้นตอมาจากคำทำนายโบราณต้นยุครัตนโกสินทร์นั้น มิใช่เรื่องหมอดู คำทำนายดังกล่าวมิได้มาจากไสยศาสตร์หรือหมอดู หากมาจากศาสดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น จึงเกิดมีผู้เชื่อถือหรือเลื่อมใส พากันรอคอยเคลื่อนไหวให้เกิดเงื่อนไข จนกลายเป็นความจริงขึ้นมา ผู้ทำนายอนาคตที่โด่งดังที่สุดในโลก เห็นจะไม่มีใครเกินนอสตราดามุสชาวฝรั่งเศส ซึ่งมองเห็นอะไรล่วงหน้าเป็นศตวรรษศตวรรษ น่าอัศจรรย์ แต่ก็ย่อมจะมีถูกบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดา อย่างไรก็ตามนอสตราดามุสมิใช่ทั้งหมอดู ที่เขาแม่นยำพอเข้าใจประวัติศาสตร์และความเปลี่ยนแปลง สังคมศาสนาและประวัติศาสตร์ของยุโรปสมัยก่อน และสมัยของเขา จึงวิเคราะห์และทำนายได้ดี แม้คำทำนายสมัยปัจจุบันที่มีความขัดแย้งระหว่างโลก จนเกิดวิกฤตอย่างที่เป็นอยู่ ความขัดแย้งและข่มเหงกันไปมาแบบไร้พรมแดน เมื่อเกือบ200 ปีที่ผ่านมา ผู้เขียนไม่สู้จะเลื่อมใส แต่ก็สามารถเขียนหนังสือให้คนทั้งโลกเชื่อว่ายุคนี้กำลังถึงกรีโลก ระหว่างคริสเตียนกับมุสลิม เมื่อผู้นำสื่อนักวิชาการนักการเมืองและนักยุทธศาสตร์โลก พากันเชื่ออย่างนั้น พากันเตรียมตัวรับคำทำนายนั้น ก็กลายเป็นการผลักดันให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นได้ ส่วนนอสตราดามุสทำนายว่าโลกจะวิบัติเพราะเกิดแอนติเชส คือตัวบุคคล สถาบันหรือแม้กระทั่งรัฐบาลที่ต่อต้านหักล้างพระเยซูเจ้า ซึ่งในที่นี้หมายถึงหลักความดีของศาสนาคริสต์ ที่เป็นศาสนาหลักของยุโรป ตัวอย่างของบุคคลชั่วร้าย ที่เกือบจะทำให้อนาคตของโลกจะล่มสลายแบบบุคคลแบบฮิตเลอร์และประธานาธิบดีบุชผู้เป็นลูก หรือแม้กระทั่งมุกศาสนาโรมันคาทอลิก ก็เป็นไปได้ว่าสันตะปาปาองค์ใดองค์หนึ่ง อาจจะเป็นแอนติเชสหรือซาตานลงมาเกิด เพื่อทำลายศาสนาของโลก สำหรับเมืองไทยตั้งแต่การรัฐประหารปี 2490 ก็มีเผด็จการเรื่อยมา จนกระทั่งเลวร้ายกลายเป็นวัฒนธรรมตั้งแต่ปี 2523 เป็นต้นมา ผู้สืบสันดานชนชั้นปกครองไทยที่ชิงอำนาจจากพระมหากษัตริย์ได้สร้างระบอบ คณาธิปไตยเผด็จการทหารและพลเรือน นักซื้อหรือเลือกตั้ง ทำการผูกขาดอำนาจโกงกินและคอร์รัปชันประเทศอย่างเบ็ดเสร็จ มีหัวโจกกลุ่มใหญ่ๆไม่กี่กลุ่มที่ยืนยงคงกระพันต่อเนื่อง ผลัดกันขึ้นเสวยสมบัติผลัดกันชม มีลูกน้องบริวารไม่เกิน 2,000 คน มีตัวตายตัวแทน ทำตนเป็นเหมือนผีกระสือ ชนะไหนเข้าด้วยช่วยกระพือ เปรียบได้ไม่ต่างหรือเลวยิ่งกว่าแอนติชีตของนักสตาดามุสเสียอีก สังคมไทยในอดีต บางครั้ง พึ่งผู้ชายไม่ได้ก็หันไปพึ่งผู้หญิง จนเกิดตำนานพระศรีสุริโยไทย พระสุพรรณกัลยา ท้าวเทพกษัตรี ท้าวศรีสุนทร และคุณหญิงโมเป็นต้น ในยุควิกฤตที่สุดในโลก เช่นปัจจุบัน ผู้นำทหารถูกประณามว่าขี้ขลาดตาขาว เชื่อไม่ได้ พึ่งไม่ได้ จนกระทั่งคนไทยแถบชายแดนต้องแตกฉาน เช่น วิ่งหนีเข้าเขมร กลายเป็นผู้อพยพในประเทศตนเอง ผู้คนจำนวนไม่น้อยโหยหาวีรกษัตรี และหวังพึ่งบารมีสมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นต้น อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของคำทำนายก็ได้ อย่างไรก็ตาม การตีความคำทำนายนี้ไม่จำเป็นต้องแปลว่าเมืองไทยจะต้องมีพระมหากษัตริย์ ก็หาไม่ การสืบราชสันติวงศ์เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเป็นไปตามกฎมนเทียนบานและรัฐธรรมนูญ ซึ่งในกรณีนี้ ก็คือสมเด็จพระบรมโอษาธิราช เมื่อมีรัชทายาทพระองค์ใดก็ย่อมเป็นพระองค์นั้น ไม่ควรจะมีข้อโต้แย้งข่าวลือหรือปัญหาใดๆข้อสำคัญขอให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเสียก่อน ทุกอย่างจึงจะราบรื่น อย่างไรก็ตามคำทำนายอาจจะตีความกว้างได้ ถึงการมีส่วนร่วมกู้วิกฤตกู้ชาติของสตรีจนสามารถล้มคณาธิปไตยเผด็จการได้ หรือการมีผู้นำสตรีในสภาแม้กระทั่งการมีนายกรัฐมนตรีหญิงก็ว่าได้ สรุปแล้วก็หมายถึงโอกาสที่เมืองไทยจะสามารถพึ่งบารมีหรือพึ่งชนชั้นปกครองหรือผู้นำประเทศที่เป็นสตรีก็ได้ หรือแม้แต่การที่มีผู้สำเร็จราชการเป็นสตรี ในเวลาสำคัญที่คับขันและต่อเนื่องยาวนานก็ได้ ตัวอย่างในอดีตก็มีมาแล้ว คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงออกผนวด ในปีพ.ศ. 2499 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เป็นผลให้ทรงสถาปนาอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ต่อมาพระองค์ที่สองของกรุงเทพ ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆในหลายประเทศ ได้แก่เวียดนาม พ.ศ. 2502 อินโดนีเซีย พม่า สหรัฐอเมริกา ประเทศในยุโรป พ.ศ. 2503 ปากีสถาน สหพันธ์มาลายู นิวซีแลนด์ และออสเตรเลีย พ.ศ. 2505 จีนและญี่ปุ่น พ.ศ. 2506 ออสเตรเลีย พ.ศ. 2507 อังกฤษ พ.ศ. 2509 อิหร่าน สหรัฐอเมริกา และแคนาดา พ.ศ. 2510 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จากการปฏิบัติราชภารกิจ ในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพราะฉะนั้น จะกล่าวคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นสิ่งเลื่อนลอยก็คงเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเมื่อคำทำนายข้ออื่นๆเป็นจริงเกือบทุกข้อทั้งหมดแล้ว เหลือแต่3บทสุดท้ายเท่านั้น คำทำนายที่เคยมีช้านานนัก เริ่มประจักษ์ให้เห็นเร้นไม่ได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยทำนาย เมื่อถึงปลายรัชกาลผ่านเข้ามา ประเทศชาติจะรุ่งเรืองและเฟื่องฟู น้ำมันผุดขึ้นมาจนเห็นค่า พวกกาขาวจะบินรีหนีเข้ามา เป็นประชาชนเต็มพระนคร ชนทั่วโลกจะยกพระองค์ท่าน ชื่อกระชอนร่อนทั่วทุกสิงขร ออกพระนามหรือชื่อดังทินกร องค์อมรเอกบุรุษแห่งแผ่นดิน ชาวประชา จะปิติยิ้มสดใส แต่อกไหม้หนอนกินข้างในสิ้น จะมีพวกกาฝากคอยกัดกิน เพื่อให้ได้สิ่งถวิลสมจินตนา จะมีการต่อตีกันกลางเมือง ขุนนางเขื่องกังฉินกินทั่วล่า คอรับชั่นจะกัดกร่อนทั้งพารา ประดุดปลวกกินฝานั่นปะไร ข้าราชการตรงฉินถูกประนาม สามคนหามสี่คนแห่มาลากไส้ เกิดวิกฤตผิดเพี้ยนโดยทั่วไป กลหนหม่นไหมไร้ความดี ประชาชีจะสับสนเรื่องดีชั่ว ท่วนทุกทั่วจะมุดขุดรูหนี ไม่แน่ใจสิ่งที่ทำนำความดี เกรงเป็นผีตายตกไปตามกัน พุทธศาสตร์จะถูกรุกและล้ำ มิตรเคยค้ำเป็นศัตรูมุ่งอาศัย เกิดวิกฤตธรรมชาติอุบาทครัน พายุลั่นน้ำถล่มดินทลาย แผ่นดินแยกแตกเป็นสองปกครองยาก เกิดวิบากทุกเข็นระส่ำระสาย เกิดการปราบจราจน ชนล้มตาย เลือดเป็นสายน้ำตานองสองแผ่นดินข้าเป็นนายนายเป็นข้าน่าสมเพช ผู้มีบุญมีเดชจะสูญสิ้น ทางพฤทธาจารย์ลือระบิน จะร่วงรินดุจใบไม้ต้องสายลม ความระทมจะถมทับนับเทเวศ ดั่งดวงเนตรมืดบอดสุดขื่นขม คนที่ดีจะก้มหน้าสุระทม ส่วนคนชั่วหัวร่อ ทำท่าดัง จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาว ควงคทามุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวัง สายน้ำหลั่งกรากเชี่ยวหวาดเสียวใจ ศรีวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝนครามครั่นครื้นจะยืนได้ จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบ ปราบคราบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ